สังคมจะมีแต่ความสุข
บรรยากาศครับ ที่โรงเรียนบ้านตาหยวกครับ เช้า วันที่ สิบสาม ครับ วันเด็กแห่งชาติวันนี้ บรรยากาศ เมฆหมอกครับท่ามกลางเมฆหมอก นี่ครับ นี่ครับหมอกมองไม่เห็นเลยครับ
ออกในสิ่งที่ดีกล้าคิดกล้าทำประพฤติตนเป็นคนดีรู้หน้าที่ของตนเอง ยึดมั่นในคุณงามความดี หจกในเขตอำเภอสุวรรณภูมิ ผู้ปกครองนักเรียน ผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสวัดพระพลาชัยคือพระเกียรติท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก ขอกราบเรียนเชิญครับ
และยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มา ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ในพิธี
สวยงามมาก บ่เป็นการรบกวนความจำกับน้องบ่เป็นการรบกวน สายเต็มที่เลยลูกเออมีสะโพกแค่ไหนสายเลย ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
นั่นครูเทพอยู่ข้างนอก
ไปไประวังลูกได้เลยค่ะลูกข้างล่างได้เลย
เอายังไม่นั่งยังไม่นั่งยังไม่หยุดเพลงยังไม่หยุด เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน เต้นก่อนเต้นก่อน ลุกลุกลุกเออโอ้โห เริ่มมีการหัวเก้าอี้แล้วครับตอนนี้เริ่มมีการหัวเก้าอี้แล้วเฮ้ย เชะ อ่ะ เอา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 ไอ้เจ้า
เห็นปะ
<laughs> อ้วนเสียเก้าอี้แล้วอ้วน มีแต่ขนมทั้งนั้นครับ เยอะมากขนม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคค่ะเอาปออนุบาลยกมือขึ้น
นี่ครับ
อนุบาลอนุบาลค่ะ เอาปหนึ่งค่ะยกมือปสองค่ะ ขนมเยอะแจกเลยค่ะ
เดินไปเรื่อยๆเลยนะลูกเดินไปเลยค่ะเดินไปเรื่อยๆเลย
คุณครูแอคคุณครูแอคขนมนี้มาคุณครูก็อยากกิน บอกก่อน
เดินต่อเลยค่ะเดินต่อไปเลย
เพื่อแท้นี่ โอ้ เอากลับบ้านไหวไหมนี่
อ่าคุณยายคุณยายมาช่วยตรงนี้ด้วยก็ได้ค่ะไหวไหม
เอากลับบ้านไหวไหมนี่คนนี้น่ะ
อ่ะใครก็ได้อีกคนอันหนึ่งมาช่วยมาช่วย
โอ้โหดูครับ หิ้วขนมเป็นกระสอบครับนี่
พี่เขาหน่อย จ้า มาช่วยถือถือน้องเขาหน่อยตรงนี้ค่ะเออช่วยถือค่ะ
โอ้โหครับเอากลับบ้านไม่ไหวเลยโอ้โห
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลยนะคะ อ่ารอบแรกไปก่อนลูก
อ่านักเรียนกางถุงรอเลยนะคะเปิดถุงกางรอเลยนะคะ
ค่ะ อ่าหนูเดินไปค่ะเดินไปนะคะ ได้แล้วไปข้างนอกก่อนเลยลูกได้แล้วไปข้างนอกก่อนเลยนะคะได้แล้วเราออกไปข้างนอกก่อนเลยค่ะ
นี่ครับ หิ้วกลับบ้าน
อ่า อ่าใส่ถุงเลยโอ้โห
เอากลับบ้าน
ร้อนไหมคะ ร้อนนะคะเดี๋ยวเราได้ทีนี้อยากจะบอกว่าถ้าได้
โอ้ได้ขนมเยอะ
ถ้าแกะแล้วก็ต้องใส่ถุงพลาสติกไว้เอง
โอ้ปีนี้ผู้ปกครองสนับสนุน
ห้ามเอามาทิ้งในบริเวณโรงเรียนเด้อเอาไปเผาอยู่บ้านก็ได้
ขนมให้ลูกๆนักเรียนเยอะมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลย
โอ้เป็นกระสอบเลย
พ่อแม่พี่น้องคะช่วงที่ลูกหลานของเรารับขนมตรงนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งเลยนะคะทุกท่านทุกคนเลยค่ะที่มีส่วนทำให้ ลูกๆของเราวันนี้นะคะมีความสุขในวันของเขานะคะวันเด็กแห่งชาตินะคะและที่สำคัญเลยนะคะก็ฝากดูหนูด้วยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าวันจันทร์ก็เป็นวันครู คณะครูก็คงจะต้องไปร่วมกิจกรรมนะคะที่อำเภอ
อ่าเว้นห้องนะคะห้องกห้องขอนะคะเรียงไว้เลยนะคะ
อ่าหนูหนูจ๋าก็บอกว่า รู้หน้าที่มีวินัยค่ะสำคัญเลยตรงนี้เราต้องการวินัยจากพวกเรานะคะเออเด็กดีต้องมีวินัยลูกเออวินัยคืออะไรนะคะคงไม่ต้องบอกพวกเรานะคะเรารู้ อ่ะห้องกอมาก่อนค่ะห้องกอก็สี่ กอ โอเคค่ะขอบคุณมากเลย
อ่า
เยอะแยะมากมายขอบคุณมากเลยนะคะ
อย่าลืมนะคะป สี่ ป ห้า ป หกได้แล้วกลับมาเข้าที่ตัวเองก่อนนะคะ